สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ สามสิบ พฤษภาคม โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจเยอะมากนะครับ นอกจากฟุตบอลลีกหลักนะครับ อย่างเยอรมันยังมีรายการลีกรองครับที่ให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะพอสมควรนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลกัมบินุสลีกาสาธารณรัฐเช็กนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างทางสลินครับเปิดบ้านพบกับบานิกออสตาวานะครับสลินตอนนี้รั้งอยู่กลุ่มท้ายตารางนะครับ ต้องหนีตกชั้นนะครับ ส่วนบานิกออสตาวาเนี่ยอยู่กลุ่มหัวตารางครับรุ้นไปฟุตบอลยุโรปนะครับสลินกลับมาเล่นกันต่อเนี่ยพวกเขาบุกแพ้ต่อยาโบเนตนะครับ ศูนย์หนึ่ง แต่รูปเกมเนี่ยเป็นรองบานเบิร์กนะครับ แล้วก็เจ้าถิ่นเนี่ยเหลือเพียงแค่ สิบ คนด้วย ส่วนทางบานิกออสตาวานะครับเสมอกับทางพริบรามา ศูนย์ศูนย์ นะครับ ผมมองนะครับว่าบานิกออสตาวาเนี่ยเป็นทีมที่เกมรับเหนียวมากนะครับ เสียเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ประตูนะครับจาก ยี่สิบห้า นัด ซึ่งถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่โอเคนะครับ เปรียบเทียบกับทีมอื่นๆเนี่ยยกเว้น สอง ทีมใหญ่อย่างทางวิกตอเรียพีเซนกับสลาเวียปาครับ ถือว่าทางบานิกออตาวาเนี่ยเป็นทีมที่เกมรับเหนียวแน่นนะครับ มาเยือนทางสลินครับ ซึ่งทรงบอลเนี่ยยังเป็นรองนะครับ เกรดนักเตะเนี่ยเป็นรองค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญครับ เกมรุกเกมรับเนี่ยดูแย่กว่า พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ชอบเปิดเกมรุกแรกเข้าใส่นะครับ ตรงนี้ดูแล้วน่าจะทำให้รูปเกมเนี่ยเปิดแรกกันพอสมควรครับ ตรงนี้ครับด้วยราคาที่เปิดให้เสมอครับ ผมมองว่าหากจะมีทีมชนะนะครับ ซื้อใจความนิ่งแล้วก็เกมรับที่เหนือกว่าของทางบานิกออตาวาครับ เชื่อว่าอย่างน้อยครับจะไม่แพ้เพอเนี่ยมีมุมเฮเต็มด้วยการบุกมาเก็บสามแต้มได้เชียร์ทางบานิกออสตาวานะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ